สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีก เช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอป หมากรุกไทยขั้นเทพออนไลน์นะครับ จับคู่มาเล่นกับผู้เล่นทางบ้าน ท่านนี้นะครับ เปิดเบี้ยตำแหน่งนี้ขึ้นมาก็ดันเบี้ยขึ้นไปครับ ค้ำไว้ก่อนนะครับ เสริมโคนขึ้นมาเราก็เดินเม็ดขึ้นไปนะครับ เป็นเบี้ยเก้า ปูเบี้ยตำแหน่งนี้มาก็น่าจะเป็นม้าโยงซ้ายนะครับ เราก็เอาม้าเทียมขึ้นไปรับเบี้ยคู่กลางนะครับ ม้าเทียมเบี้ยคู่กลางไปรับ กับม้าซ้ายนะครับ ม้าซ้ายหรือม้ามังกรค่อยๆว่ากันครับ เสริมโคนขึ้นไปนะครับ เดินเม็ดขึ้นมานะครับ ก็เสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวทางด้านปีกขวานะครับ ม้ามาแล้วก็ขุนครับ เดินขุนฉีกไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ผูกโคนไว้ ขุนขึ้นเรียบร้อย เอาเรือมา ที่ตำแหน่งจอจานหนึ่งนะครับ จอจานหนึ่งผูกเม็ดไว้ก่อนนะครับ ก็ยิงตรงไปนะครับ ยิงตรงไปหาโคน โคนของ สีแดงเปิดเบี้ยตำแหน่งนี้ขึ้นมาก็ ต้องขึ้นม้านะครับ เป็นคิวของม้านะครับ ก็ขึ้นม้าในตำแหน่งม้าเทียมนะครับ ม้าเทียมขุนพลเดี่ยวนะครับ สู้กับม้าซ้ายนะครับ เบี้ยคู่ริมของสีแดงมาแล้วก็เปิดปูสามเบี้ยขึ้นไป คือต้องการระเบิดนะครับ ระเบิดหน้าบ้านของ คู่ต่อสู้นะครับ เราพยายามสร้างลูกชุลมุนครับ จังหวะนี้เราสมควรที่จะต้องกินตัดแล้วนะครับ เบี้ย เรากินก่อนเราเลือกก่อนนะครับ ก็เอาเบี้ยตัวที่อยู่หน้าเม็ดนะครับ ตำแหน่งจอจานสี่นะครับ กินฉีกเข้าไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ ปักใส่โคนนะครับ ปักใส่โคนถ้าคู่ต่อสู้ไม่ทำอะไรนะครับ กินตัวอื่นเราก็จะกินโคนรุกนะครับ บังคับให้คู่ต่อสู้ต้อง ใช้เบี้ยนะครับ ใช้เบี้ยหรือว่าใช้โคนกินขึ้นมา จังหวะนี้เราก็กิน เบี้ยที่เบี้ยที่ตำแหน่งงองูนะครับ กินฉีกเข้าไปนะครับ ฉีกเข้าไปปัดปักใส่ม้านะครับ สีแดงจะกินเราสองหนึ่งหรือเปล่านะครับ ในตำแหน่งนี้กินก็กินกันนะครับ เราก็จะเม็ดไปยืนแท่นนะครับ เอาเบี้ยกินปักเข้าไปนะครับ คู่ต่อสู้ใช้โคนกินสองหนึ่งเลยครับ โคนกินก็กินเข้าไปด้วยกันนะครับ ต่างคนต่างกินครับไม่ว่ากันนะครับ ม้ากินขึ้นมาก็เอาเม็ดนะครับ โยกไปทางด้านปีกซ้าย นะครับ ปีกซ้าย คุมแท่นนะครับ คุมแท่นคุมคุมแท่น ที่ตำแหน่งงองูสี่นะครับ ไล่ม้านะครับ ไล่ม้าม้าก็คงจะรีหนีไปเราก็เสริมโคนทางด้านปีกขวานะครับ ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปเสริมกำลังรบนะครับ โคนทางด้านปีกขวา หรือว่าเราจะเดินมาอ่าโคนดีกว่านะครับ โคน โคนขึ้นไปรับเบี้ยนะครับ คู่ต่อสู้คงจะปูเบี้ยคู่มานะครับ ทางด้านปีกขวาของไก่เก้าฟ้านะครับ จังหวะนี้เราก็ดันโคนขึ้นไปครับ นะครับ ปูเบี้ยขึ้นมาจริงๆนะครับ จังหวะนี้เราทิ่มริมนะครับ ทิ่มริม เผื่อว่านะครับคู่ต่อสู้จะทิ่มใส่โคนเราก็ดันโคนขึ้นไปตรงๆนะครับ ยืนแท่นสองแท่นครับ ก็เป็นการเอาเปรียบหน้าเบี้ยแบบหนึ่งนะครับ คู่ต่อสู้ไม่ทิ่มใส่โคนนะครับ เลือกที่จะเดินเม็ดขึ้นมานะครับ จังหวะนี้เอาเรือมาประกบคู่ได้ไหมอ่าซ้อนเรือดีกว่านะครับทำให้เรือเป็นอิสระแต่ข้อเสียคือเรือเรือไม่ได้เชื่อมถึงกันครับ โยนเม็ดขึ้นมาในจังหวะนี้เราต้องกินนะครับ ถ้าเราไม่กินเม็ดเนี่ยเขาจะปักเบี้ยนะครับ เบี้ยที่ตำแหน่งชอชอช้างใส่เรานะครับ ใส่โคนโคนแล้วก็จะต้องเสียหลักนะครับ ถอยถอยลงถอยลงมาไม่ดีนะครับจำเป็นต้องใช้เม็ดกินนะครับคู่ต่อสู้ก็ต้องใช้ม้ากินนะครับ ใช้ม้ากินเราก็ดันโคนขึ้นไป <coughs> ดันโคนขึ้นไปไล่ม้านะครับคู่ต่อสู้จะยอมเสียม้าหรือเปล่านะครับคู่ต่อสู้จะยอมเสียม้าถอยม้านะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ถอยม้า เราก็จะหมุนม้านะครับ หมุนม้าที่อยู่หน้าเรือนะครับอ่าถอยไปแล้วนะครับ หมุนม้าที่อยู่หน้าเรือมา มายืนซ้อนกันนะครับ เป็นม้าซ้อนนะครับอ่าถอยม้ากลับมาครับ เปิดคลองเรือนะครับ ให้เรือได้เชื่อมถึงกันครับ จังหวะนี้ซ้อนเรือเลยไหมซ้อนเรือเขาเอาเรือผูกนะครับ ก็ขึ้นม้าไปก่อนนะครับ ม้าไปยืนซ้อนกันอ่าเขาจะเรียกว่าม้าอะไรไม่รู้นะครับ แต่ไก่เก้าฟ้าก็เรียกว่าม้าซ้อนนะครับ ม้าซ้อนซ่อนรักนะครับ <laughs> ม้าซ้อนซ่อนรักก็ว่ากันไปนะครับ จังหวะนี้ สีแดงนะครับคู่ต่อสู้จะทำเยี่ยงไร เอาไงก็ว่ามานะครับ ทิ่มใส่โคนเข้าทางเลยครับ เราก็ดันโคนขึ้นไปครับ ไม่ได้เดือดร้อนนะครับ ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจเท่าไหร่นะครับ จังหวะต่อไปนะครับ เราก็เอาเรือนะครับ เอาเรือมา มากดไว้ใต้โคนครับ เอามาโยกขึ้นมา มาโยกขึ้นมาก็ยังไม่กินครับ ยังไม่กินม้านะครับ ขยับเรือมาก่อนครับหนึ่งตานะครับ เอาเรือตัวร่าง เอาเรือตัวล่างนะครับ ดันขึ้นมาอ่ายังไม่รีบนะครับ ยังไม่รีบกินขยับคุณหนีก่อนครับอ่าอยู่ตากดนะครับ เดี๋ยวเขาจะแทงเบี้ยขึ้นมานะครับ เบี้ยทางด้านปีกซ้ายนะครับทำให้เราทำให้เราต้องเสียจังหวะนะครับ ดังนั้นก็ขยับหมุนเสียก่อนครับ โยกม้าขึ้นมาจังหวะนี้ก็กินกันครับนะครับ กินกินกินม้ากินเบี้ยไล่ กินเบี้ยไล่ถอยลงมา อืม ถอยลงมา กินเข้าไปครับนะครับเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบแล้วนะครับ เอาโคนกินขึ้นไปครับถึงจะเสียเบี้ยคืนตัวหนึ่งแต่เราก็ กำจัดจุดอ่อนนะครับ จุดตัวป้องกันของสีแดงคือโคนนะครับ หรือว่าเราจะเอาโคนต่อขึ้นไปเลย ยังไม่ดีครับต่อขึ้นไปเลยไม่ดีครับก็ดันโคนกินเบี้ยดีกว่านะครับ เพราะว่าม้า และเรือนะครับเรือของสีแดงจับเบี้ยเราอยู่นะครับใกล้ๆขุนครับก็เอาเรือกินขึ้นไปนะครับ โดนม้ากินก็ถอย ลงมาหนึ่งตานะครับ จับเบี้ยไว้ก่อนครับจับเบี้ยไว้ก่อน นะครับ เขาถอยม้ามาไล่ล่ะ ถอยม้ามาไล่เราก็เอาม้าไปรุกครับ เอาม้าไปรุกนะครับ ใช้ขุนนะครับใช้ขุนหลบตากดนะครับ จังหวะนี้เราซ้อนเรือ ซ้อนเรือช้าไปนะครับช้าไปนิดนึง ใช้ม้ารุกดีกว่าครับม้ารุก ตอนนี้เราก็เป็นต่อคนหนึ่งดอกเต็มๆนะครับ สู้กับเบี้ย เบี้ยของสีแดงสองตัวแต่เบี้ยที่แตกออกจากกันนะครับ ม้ารุกไปหนึ่งทีนะครับ ม้ารุกไปหนึ่งที ถ้าเราจะกินก็กินได้เลยนะครับกินเบี้ยนะครับเพราะคู่ต่อสู้ก็คงต้องหนีขุน เรากินเบี้ยสองหนึ่งได้นะครับ กินเข้าไปครับนะครับ ได้เบี้ยมาอีกหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ก็เป็นหนึ่งโคนสู้ สู้เบี้ยนะครับหนึ่งโคนสู้เบี้ยมาสองตัวเท่ากันนะครับ อืมไม่ได้หนึ่งตัวสู้เบี้ยครับเป็นต่อโคนหนึ่งตัวเต็มๆนะครับ จังหวะนี้ถ้าเราหนีม้าเนี่ยหนีเรือเนี่ยม้าเราก็จะเสียนะครับ ดังนั้นเราก็แลกกันไปครับเอาม้ากินม้านะครับถ้าถ้าเขากินเรือเราเนี่ย เรามานับตัวหมากก็เท่ากับ หนึ่งเรือนะครับหนึ่งเรือ สู้สองม้าหนึ่งโคนครับอ่านี่ครับม้าเท่ากันอ่าไม่กินไม่กินเรือนะครับไม่กินเรือก็เอาเรือรุกครับ นะครับ คุณต้องหลบครับหลบเราซ้อนเรือนะครับอ่าซ้อนเรือปุ๊บ ม้ามีปัญหาอีกแล้วครับม้ามีปัญหา สีแดงต้องดึงเรือขึ้นมาผูกอ่าขึ้นมาผูกแล้วก็ปักโคนขึ้นไป ไล่กินม้าอ่ามีปัญหาอีกนะครับคู่ต่อสู้ ไม่มีตัวผูกแล้วก็คงต้องเสียม้าม้าตัวนี้ก็เอาเรือกินครับ กินเพื่อตัดกำลังเลยนะครับอ่าเรือกินมาเราก็กินเรือเป็นต่อ โคนม้าครับโอ้โหสองตัว กระดานร้าวแล้วครับนะครับโอ้โหโจมตีอย่างหนักขนาดนี้คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ รับฟังนะครับการบรรยายของไก่เก้าฟ้านะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ